มีสัมภเวสีอยู่ในบ้าน
ใช่แล้วก็มีน้องหมาที่บ้านตั้งสามตัว
เหรอ
ไม่ใช่กี่ตัวจ้ะ
เจ๊ก็เห็นอะไร ไอ้แกพูดมาแกพูดมาแก
หมาหมาเธอชื่ออะไรบ้างหมา
หมาชื่อกล้วยชื่ออ้วนแล้วก็ ชื่อดำ โอ้โห
กล้วยแล้วก็อ้วน
มันตลกเลย
กล้วย
แล้วก็ จ้ำม่ำ
ดัง ฮะจำมั่มเหรอ ปลาไปกันยังไง ที่มี
หมาเรามี สี่ตัว
หมาบ้านหมาเพื่อนฉันยังชื่ออีหมีเป็นหมาแต่ชื่อหมี
หมีชื่อหมา
แม่
แป๊บนึงเด้อ
ชื่อ มีมี่
ไม่ใช่นี้ไหมอ๋อนี่ไงเห็นแล้ว
หมาฉันหมาฉันชื่อมิมี่แล้วก็ อีหมาสองตัว ที่เป็นเพื่อนกันก็บาวนี่กับแบแบ็ค
อืม
แล้วก็หมาตัวเล็กสุดก็คือ อีน้องชายหมาเล็ก
โอเคโอเค
ตะก๊วย
ใช่พี่ที่ขายไอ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 ดีไอดีไอดีอาวีไหม เห็นแล้วเดี๋ยวฟอก่อน อ่ะฟอแล้ว ฟอกลับด้วยพี่ กูจะอ้วก
คือ
คุยเดี๋ยวฉัน add เธอไปก่อนนางพรีเมียร์
จ้า
มันจะ add ไปด้วยนะพรีเมียร์เดี๋ยว
โอ้ยรำคาญมาห้องหิวหูนี่
โอเคนะ
จ้าจ้า
ตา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  พรีเมียร์กิ่งกิ่งสวัสดิ์ ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะปกติมันจะขึ้น
โอ้ฉันเบื่อน้องตัวเองว่ะที่จริงจะจับ
เจอกัน
เป็นยังไง
อันนี้
หน้าที่เป็นแมวอะ เห็นปะ
ผู้ชายหรือเปล่า
แกเป็นผู้ชายเหรอ พรีเมียร์ พรีเมียร์
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
วิ
อุ้ย
ยังมัน
เสียงผู้หญิงมาก โอเค add ไปแล้วยัง
เราเป็น